Lovely Roblox.
สวัสดีค่ะ ชาว Lovely Roblox ทุกคน ในคลิปนี้ก็ยังคงเจอกับเกม Yandere Simulator ยันจัง และพี่แตงกวาเช่นเคยนะคะ เนื่องจากช่วงนี้ร้อนวิชาดูอะไรมาก็อยากหัดแบบช่ำๆเลยค่ะ ในวันนี้เนี่ยพาน้องแมงมุมมาเพื่อตั้งใจว่าจะกำจัดรุ่นพี่นะคะ โอ้โห เล่นของแข็งซะแล้ว แต่ปรากฏว่าพอเรากด X ใช่ไหมมันไม่เกิดอะไรขึ้นเลยค่ะ กด Z เนี่ยก็สามารถ teleport ได้ปกตินะคะ กด E ก็สามารถซ่อนตัวรุ่นพี่ได้ แต่กด X ไม่เกิดอะไรขึ้นแล้ว ไม่รู้ว่าเขาเปลี่ยนแล้วหรือยังไงนะคะ ผู้รู้มาตอบได้นะ ในเมื่อรุ่นพี่ยังอยู่ดีมีสุข โกงความตุยแบบนี้แล้วก็มาเจอคนนี้เลยจ้า จะรอดยังไงไหว หวัดดีครับรุ่นพี่ ได้ข่าวว่ารุ่นพี่เนี่ยทำยังไงยังไงก็ไม่ตุย แถมแยกร่างมาคืนชีพได้อีก เดี๋ยวเราจะสรรหาวิธีเอง นี่ เสร็จไปแล้วค่ะ เห็นมะ มันไม่เซ็นเซอร์นะ ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะคะ ตำรวจมาแล้ว แล้วก็วิ่งหนีฟิวไปเลย แน่นอนเพราะว่าฉันเนี่ยคือสิ่งที่เหนือธรรมชาติ ไปดูงานของรุ่นพี่กัน ซึ่งงานของรุ่นพี่นะคะ มันก็ตรงกับวันศุกร์ซึ่งเป็นวัน deadline พอดี
No words can express the sense of loss we feel as a result of this terrible
โอ้โห RIP นะคะรุ่นพี่ขอแสดงความเสียใจด้วย
tragedy.
ลืมเอ่ยไปเลย OCam เนี่ยเหมือนเขาจะไม่ให้ใช้ฟรีแล้วนะคะ มันขึ้นให้ซื้อตลอดเลยนะ ดังนั้นพี่ก็เลยเอา Bandicam มาใช้แก้ขัดไปก่อนนะ ลองโหลด OBS มาด้วยแต่เปิดไฟล์ไม่ได้แฮะ เดี๋ยวลองหาวิธีแก้ไขอีกทีนึงค่ะ นี่ไง โอ้โห รุ่นพี่
Are you
มางานตัวเองแบบฉ่ำๆเลยนะคะ
okay?
นี่ทุกคน มันไม่แปลกไปหน่อยหรอ รุ่นพี่น่ะ มา งานตัวเองได้ยังไง
Can I
อะ
help you?
ให้ตายเถอะ นี่มันคอนเทนต์คลิปผีสั้นๆที่
No.
YouTube ช่องหลักของเราเลยค่ะ รุ่นพี่ไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยตุยแล้ว เขามางานของเขาเอง โอ้โห ขนลุก ดูสิ นี่มันภาพรุ่นพี่ชัดๆ สมคำร่ำลือเลยค่ะ ที่เขาลือกันว่ารุ่นพี่เป็นแนโนะเนี่ยคือรุ่นพี่ไม่ใช่คนอื่นแน่นอน ดูสิ ฉันเนี่ยเซลฟี่เอาไว้เป็นหลักฐาน เอาล่ะน้องแมงมุม มาด้วยกันอีกรอบนึง กด F ไปเลยจ้ะ เราจะพาน้องแมงมุมมาเพื่ออะไร เพื่อใช้ในการ teleport รุ่นพี่นั่นเองนะคะ จะได้สะดวกมากขึ้น นึกว่าน้องไม่ตามมา ตามมาแล้วนะคะ ตามมาตามมาแมงมุม เราน่ะจะไปที่เมนฌาปนกิจของเรา แล้วเราก็จะทำการ warp teleport รุ่นพี่มาตรงนี้ จะได้สะดวกไม่ต้องไปตามหา นี่ไง แป๊บเดียวขิด ตรงนี้เพื่อความ safety ก็ขอปิดเสียงนะคะ ไม่แน่ใจเรื่องเสียงดนตรีในเกมอ่ะ มันดูแบบเฟี้ยวฟ้าว อาจจะติดลิขสิทธิ์ได้ อันนี้อย่างที่เห็นนะคะ ก็แน่นอนพยายามที่จะลากรุ่นพี่เข้าเตานะคะ แต่ว่ามันยากลำบากและสู้ชีวิตมาก นี่อายาโนะยันจังเธอจะหยุดเขินกี่โมงเอ่ย คือทำไม่ได้ ห่อได้นะ แต่ว่าก็ยังไม่สามารถอุ้มหรือลากรุ่นพี่ได้นะคะ คือลากไปใกล้ได้อยู่ แต่ว่าพอจะอุ้มเข้าไปอ่ะ มันร่วง มันไม่ได้ เพราะว่าแบบนางเขินนั่นเองนะคะ คือไม่เลิกเขินสักทีอ่ะ ดูดิ เนี่ยเกือบได้แล้วแต่ก็ร่วงนะคะ จะเขินไปถึงไหนเนี่ย ก็เป็นที่แน่ชัดแล้วค่ะ เรื่องที่พี่แตงกวาสงสัย เราไม่สามารถฌาปนกิจรุ่นพี่ได้นะคะ เหมือนเกมเขาบังคับมาแบบนั้นนะ ซึ่งตอนนี้ดูเหมือนสภาพเนี่ย บั๊กแน่นอน โอซานะยืนรอจนเส้นเลือดขอดแล้ว บั๊กแน่นอนค่ะ รุ่นพี่ยังไม่มาเลยนะคะ ดังนั้นได้ข้อสรุปแล้วค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบนะคะ ถ้าอยากช่วยให้คลิปนี้ขึ้นฟีดและเปิดการมองเห็นให้ช่องน้อยๆของพี่เนี่ย กดไลค์กดแชร์ให้ดีค่ะ และถ้าใครรู้สึกว่าคอนเทนต์ของช่องพี่เนี่ยใช่สำหรับทุกคนนะคะ อย่าลืม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ